ชีมูลตัดไม่ได้พิทยาแก้วประสานมาให้ชีวัน วันดีนะครับ ลูกนี้ ไปเสียจังหวะครับ เป็นพานุวัฒน์ศรีเผา เล่นเร็วครับโยนกลับมาพักอกไว้ได้ชีวันวันดี สาพงษ์คำมีเขต ถ่ายมาซ้ายครับให้สกุล ไหลมาได้กรอบเขตโทษโอ้โหไม่มีคนเข้าเลยครับจังหวะนี้ปล่อยเขายิงแล้วก็เสียบโอ้โหเสียบเสาแรกเลยครับ3 คนไม่มีใครเข้า บอลเลยครับเมื่อกี้นี่ คือให้เขาอัดแสกหน้าผู้รักษาประตูเลยครับ ไม่น่าเชื่อ ยิงได้ดีด้วยนะครับแหวกเข้าไปสวยด้วยและเข้าซ้ายด้วยโอ้โหลูกนี้ผู้รักษาประตูได้ เซฟครั้งแรกก็โดนเลยครับณัฐวุฒิคำลือชา หมายเลขอะไร ผู้ทำประตูให้กับทีมสุรินทร์โขงชีมูลหมายเลข26ชีวัน วรรณดี โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ1-0ก็ต้องชมนะยิงสวยนะเมื่อกี้นี้ครับแหวกเข้าไปไม่มีใครกล้าเข้าเพราะอยู่ในกรอบเขตโทษ นะครับ อาจด้วยซ้ายเสียบสามเหลี่ยมเลยครับโอ้โหสวยมาก คนทำประตูคนนี้ครับหมายเลข26นะครับชีวัน วรรณดีจะเป็นคนไปเปิดลูกเตะมุมครับมุมธงด้านฝั่งขวา วันนี้กองเชียร์ก็มาเยอะนะครับ หลบร้อนมามีชาวต่างชาติด้วยนะครับวันนี้ชาวต่างชาติมาชม ฟุตบอลที่สนามร้อยเอ็ด พีบี เมจิกอารีนาด้วยนี่ครับชาวต่างชาติ วันนี้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับมาทานข้าวปุ้น <laughs> นะครับขนมจีนด้วยกัน ภานุวัฒน์ ถ่ายมาซ้ายให้ชีวัน ชีวัน ตบบอลเข้ากลางครับให้ฤทธิชัยให้สหพงษ์คำมีเขตนะครับจ่ายบอลมาให้พานุวัฒน์ศรีเผา เล่นบอลเป็นระบบที่ถือว่า ดีมากครับลูกนี้ต้องโคกทิ้งหุยปั่นพยายามจะปั่นหนีมือนะครับพานุวัฒน์ศรีเผา ให้ดูระบบของทีมสุรินทร์โขงชีมูลแล้ว ถ่ายบอลไปถ่ายบอลมานี่ก็ถือว่า สวยงามนะครับ จะมาเข้าทำนี่น่ากลัว ณัฐนนท์ตบเข้าในให้ชีวัน ครับหาช่องวางบอลทะลุไปทางฝั่งซ้ายครับลูกนี้ หาช่องตบไปเสาไกลอู้หูพานุวัฒน์ศรีเผาสับกันกับพิทักษ์พงศ์นะครับสับ แบ็คขวากับปีกขวา ชีวันของโขงชีมูลจ่ายบอลมาให้กับพานุวัฒน์ครับลูกนี้พานุวัฒน์โดนรุม3โยกเข้าในพานุวัฒน์ยังได้บอลอยู่พานุวัฒน์โอ้โหคล่องมาก ยังมีตัวซ้อนวรากร มาเข้าทางพิทยาแก้วประสานครับ จ่ายบอลติดณัฐนนท์ยงสกุลณัฐนนท์คืนพิทยาพิทยาให้ชีวันติดไปพบแต้มพี่ไม้ของพีบีนะครับ ปามบอลได้กิติพงศ์ชีวันเข้ามาช่วยมาให้พิทยาสุดท้ายสไลด์ทิ้งได้นะครับแตกต่างอย่างที่ดูถ่ายทอดสดนะครับแต่ถ้าใครติดภารกิจหรือว่ามาไม่สะดวกก็ชมการถ่ายทอดสดนะครับ แชร์ให้ คนที่มีโอกาสได้เข้ามาสนามได้ดูด้วย ชีวันลูกนี้พาบอลไปถึงเส้นหลังไม่ทันแล้วนะบอลออกหลัง จะ สหพงษ์คำมีเขต ทำชิ่งกันทะลุแล้วครับตอนนี้ทางฝั่งซ้ายนะครับพานุวัฒน์ศรีเผาพานุวัฒน์นี่บล็อกได้พานุวัฒน์ล็อกเข้าซ้ายครับพานุวัฒน์กับจี้เข้าไปเปิดบอลยังติดนาลือเบศไปเกี่ยงกันเองเกือบไปแล้วนะครับลูกนี้จังหวะบล็อกของ พิทักษ์พงษ์แล้วก็ไปเสียหลัก101นะครับ101 PB โอ้โหกองเชียร์ เฮดโค้ชนะฮะคนนี้มาแทนโค้ชโก้นะครับชินภัทรโพนอกนะครับคนนี้ นะครับ ก็ทีมงานของถาปกรณ์ดีมากเลยว่าโกศินทร์ดีมากครับวันนี้ติดภารกิจนะครับให้มือขวามา ชดเชยเวลาการแข่งขัน2นาที Additional time 2 minutes เปิดบอลมาใหม่ครับโมงจ่อชนเสาครับโอ้โหชีวันคนเดิมสหพงษ์คำมีเขต ปล่อยให้เขาว่างใช่ไหมฮะสังเกตนะครับโฉบหาช่องว่างแล้วกองหลังของเรศอยู่ในกรอบเนี่ยแทบจะไม่ได้ประกบ กองหน้าของสุรินทร์โขงชีมูลเลยวันนี้นะให้เล่น โล่งๆ 2-3 จังหวะนะครับชนเสา กระดอนออกมาเหลี่ยมนอกด้วยแล้วเหลี่ยมในก็จะเป็นประตูแน่นอนครับจังหวะนี้ แทงมาให้ชีวันคนทำประตูนะครับโดนชนครับได้ฟาววรากรขึ้นสูงตามไปประกบถึงกลางสนามเลยครับ ติด หมดเวลาการแข่งขันครับผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดนะครับ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับฟุตบอลนัด อุ่นเครื่องนะครับร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดในชุดสีขาว สุรินทร์โขงชีมูลในเสื้อสีน้ำเงินตอนนี้เสมอกันอยู่ที่1-1สุรินทร์โขงชีมูลได้ประตูจากหมายเลข26ชีวัน วรรณดี ส่วนร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดได้ประตูจากหมายเลข10ธงชัยรัชชัย New Normal นะฮะแห่กันร้อยไปนี้ก็แห่แบบ Normal New Normal นะฮะออนไลน์เหมือนกัน ผมไม่อยู่ครับยังอยู่ครับชีวินคนทำประตูนะครับ น่าสนใจตรงที่ว่านักเตะที่ วางบอลทะลุช่องครับขึ้นไปทางฝั่งซ้ายชีวิน เบียดมา ดับเครื่องชนเลยครับลูกนี้อภิศักดิ์พันดีของร้อยเอ็ดพีบีรับเหลืองนะครับ เสมอกันอยู่ที่1-1นะครับตอนนี้ท่านผู้ชมที่อาจจะเพิ่งคลิกเข้ามาชมนะครับ แต่ทอดสดทางเพจหลักของสโมสรร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ด นะครับโดยคนนิยมฟุตบอลร้อยเอ็ดครับ คุณ ออกไปทางด้านซ้ายสุดนะครับให้กับ ผลทำประตูครับชีวัน ตบเข้าใน อภิชาติลึกไปถึงผู้รักษาประตูของร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ด เอาลูกนี้โดนสวนกลับยิงแล้วก็ไปเข้ามือผู้รักษาประตู โอ้โหเอ็ดชนาทิพย์ชมพูวิเศษ โดนสกัดขึ้นมาชีวัน ต่อบอลเข้าในให้กับพานุวัฒน์ ทิ้งบอลไปที่ว่างครับแลบมาจากด้านหลังนะตอนนี้ แล้วก็ยิงทันทียังปัดไม่ได้ผวาปัดได้ครับโอ้โหครับเด่นพงษ์เนี่ย ติดที่ชีวัน ขอบอลคืนหลังนะครับตั้งหลักกันใหม่อยู่ที่พิทยาแก้วประสาน สาพงษ์คำมีเขตติดมาให้พิทยา เคาะให้พานุพงษ์ชมโยธา พานุพงษ์ตวัดเข้าในครับให้ชีวันวันดี ชีวันจ่ายออกขวาให้กับพานุวัฒน์ศรีเผาพานุวัฒน์ให้สารพงษ์คำมีเขตในลูกครึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ เกี่ยวบอลยังไม่โดนนะครับเด่นพงษ์กิตติพงษ์ไปชนเขาอีกนะครับกิตติลูกนี้ เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ สุรินทร์โขงชีมูลเอาโค้ชลงเล่นบ้างแล้วครับตอนนี้เหมือนกับร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดแล้วโค้ชชินภัทรโพนอกนะครับ เปลี่ยนเอาผู้ทำประตูออกครับหมายเลข26นะครับชีวัน วรรณดี ผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมนะครับน่าจะไปโดนกองหลังของทีม สุรินทร์โขงชีมูลจังหวะสุดท้าย เปิดโค้งมาหน้าประตูโมงเช็ดอ้าวลูกนี้ กองหลังครับโมงจมตาข่ายเลยครับโอ้โหโยนแม่นมาก กองหลังครับ ร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ด ได้ประตูจาก หมายเลข17ธีรยุทธ์เพิ่มพูนกองหลังขึ้นมาโมงเลยนะครับตอนนี้ กองหลังจากนครพนมนะครับ โดดกระโดดสูงมากแล้วก็โมงได้ดีมากนะครับโมงยังกับมาทางขวา แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ ไม่นับนะผมพี่ทัก <laughs> เดี๋ยวมือด้วยครับขอ ให้โชคดีครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับทานข้าวก่อนนะครับวันนี้ทางสโมสร ร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดมีขนมจีนแล้วก็มีข้าวกล่องให้ด้วยในมีน้ำด้วยนะครับ